ลาก่อนโกโจซาโตรุในอนิเมะก็ต้องบอกลาในมังงะก็ต้องบอกลาครับแต่แต่เป็นการบอกลากันคนละแบบที่แตกต่างกันนิดหน่อยครับมีเพียงคนเดียวในโลกที่สามารถจะปลดปล่อยโกโจซาโตรุได้หลังจากที่ถูกผนึกไปแล้วคนคนนั้นคือใครและจะปลดผนึกโกโจซาโตรุยังไงเรามาฟังกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับอธิบายถึงเรื่องวิธีการปลดปล่อยโกโจซาโตรุให้ออกจากผนึกนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูอนิเมะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเนื้อหาในอนิเมะเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวโกโจครับพลาดท่าศัตรูจนโดนผนึกนั่นเองครับตามที่เราเห็นเลยครับฝ่ายศัตรูนั้นก็มีการวางแผนอย่างดีอย่างแยบยลครับจนสบโอกาสในการที่จะหาจังหวะช่วงเวลาที่เหมาะสมไปผนึกโกโจซาโตรุได้นั่นเองครับพอมาถึงตรงนี้หลายๆคนน่าจะสงสัยครับว่าการที่โดนผนึกนั้นตายหรือเปล่าครับก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าสบายใจได้ครับโกโจไม่ได้ตายครับคือโกโจมันเก่งเกินกว่าที่ใครจะฆ่ามันได้นะผม คือการผนึกโกโจซาโตรุเนี่ยอ่ะก็คือเป็นการขังโกโจซาโตรุนี่แหละครับไม่ให้สามารถเคลื่อนไหวได้ในโกคุมงเคียวเขตแดนประตูคุกนะครับที่ต้องผนึกโกโจเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าฝ่ายศัตรูเองนะครับก็ไม่มีปัญญาชนะโกโจนะครับก็ทำได้แค่กักขังโกโจเท่านั้นเองกำจัดโกโจออกไปไม่ให้โกโจนั้นมาเกะกะขวางทางการดำเนินการแผนการของพวกเขาอะนะโดยในภาคชิบูย่านะครับยังไม่มีใครสามารถช่วยเหลือโกโจได้ครับและเจ้าเคนจาคุนี่ก็แสบด้วยครับมันก็เก็บโกคุโมเคียวไว้กับตัวนี่แหละครับแล้วก็ชิ่งหนีไปเลยครับทำให้เนี่ยเรียกว่ายากลำบากต่อการช่วยเหลือโกโจซาโตรุเหลือเกินครับซึ่งหลังจากภาคชิบูย่าไปแล้วครับเหล่าคนที่ต้องการช่วยเหลือโกโจซาโตรุก็มีการไปหาท่านเทนเกนครับเพื่อขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะครับว่าจะพอมีวิธีไหนที่จะช่วยเหลือโกโจซาโตรุได้บ้างครับท่านเทนเกนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็พอมีวิธีช่วยอยู่ครับซึ่งไอเขตแดนประตูคุกที่เคนจาคุมันถือครองอยู่เนี่ยอันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นประตูด้านหน้าครับโดยท่านเทนเกนนั้นเขาได้ถือครองด้านหลังของขอบเขตประตูคุกอยู่ครับอันนี้ก็อธิบายง่ายๆครับผมไม่ต้องงงครับคือในสถานที่ที่โกโจซาโตรุมันถูกผนึกอยู่เนี่ยให้คิดซะว่ามันมีประตูอยู่สองบานนะครับผมบานหนึ่งก็คือเป็นประตูด้านหน้าครับส่วนอีกบานหนึ่งก็คือประตูด้านหลังนั่นเองครับไอประตูหน้าเนี่ยเคนจาคุมันถืออยู่ครับส่วนประตูด้านหลังนั้นท่านเทนเกนถืออยู่นั่นเองนะท่านเทนเกนอธิบายครับว่าถึงแม้ว่าตัวท่านเทนเกนเองเนี่ยจะถือครองประตูด้านหลังอยู่เนี่ยครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวครับในการปลดปล่อยโกโจซาโตรุครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วคนที่มีสิทธิ์เปิดประตูเนี่ยก็คือเคนจาคุที่ถือครองประตูด้านหน้าอยู่นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปลดปล่อยโกโจซาโตรุและต้องการจะใช้กำลังในการเปิดประตูนี้จริงๆอยู่นะครับมันก็ต้องมีอุปกรณ์พิเศษมาใช้งานกันซะหน่อยครับหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ต้องมีเลยครับก็คือหอกพลิกฟ้าครับหอกอันนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการสามารถบังคับถอนอาคมได้ทุกประเภทครับอ่ะถ้ายังจำกันได้ก็คือไอ้เจ้าหอกอันนี้แหละครับที่โทจิเนี่ยสามารถใช้เล่นงานโกโจมาแล้วครับ ก็มีคุณสมบัติในการถอนอาคมได้ทุกประเภทสมชื่อนั่นแหละครับมุเกนโกโจยังเอาไม่อยู่ครับคือโจมตีทะลุมุเกนไปเลยครับเป็นเครื่องมือใส่เวทที่โคตรโกงครับส่วนอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ในครั้งนี้ครับนั่นก็คือเชือกสีนิลครับโดยเชือกอันนี้เนี่ยจะสามารถหักล้างรวมถึงสร้างความปั่นป่วนแก่อิทธิฤทธิ์ของอาคมทุกประเภทได้ครับก็แน่นอนครับว่าไอ้ขอบเขตประตูคุกนะครับมันก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้อาคมประเภทหนึ่งครับก็ต้องทำให้อาคมของผนึกมันปั่นป่วนจะได้ทำการปลดปล่อยโกโจซาโตรุได้นั่นเองครับแต่ประเด็นคืออีท่านเทนเกนนี่ก็ปั่นประสาทนะผมเขาบอกครับว่าไอหอกพลิกฟ้าโกโจซาโตรุเนี่ยทำลายไปแล้วที่ต่างประเทศเมื่อ สิบสอง ปีก่อนครับส่วนไอเชือกสีนิลเนี่ยโกโจซาโตรุก็เพิ่งจะกำจัดไปเมื่อปีกลายนี้เองครับมึงจะยกตัวอย่างไอของที่โดนทำลายไปแล้วเพื่ออะไรวะเนี่ยนะแต่ก็มีวิธีสุดท้ายครับที่วิธีนี้สามารถใช้ได้ผลแน่นอนครับก็คือต้องไปตามหาผู้เล่นที่เข้าร่วมจรดลล้างบางไปเลยนะครับนักอาคมที่มีฉายาว่านางฟ้าและมีตัวตนอยู่มาตั้งแต่เมื่อพันปีที่แล้วครับโดยอาคมของนางฟ้าคนนี้เนี่ยเธอจะสามารถสลายอาคมได้ทุกประเภทครับต้องไปขอความร่วมมือจากนางฟ้าครับให้มาสลายอาคมของโกคู่บงเคียวหรือเขตแดนประตูคุกนี่แหละครับจะได้ทำการปลดปล่อยโกโจซาโตรุได้นั่นเองครับซึ่งอ่ะถ้าเนื้อเรื่องมันดำเนินดำเนินไปเนี่ยครับก็จะได้พบเจอกับนางฟ้าจริงๆครับแล้วก็ค่อยให้นางฟ้าเนี่ยมาใช้อาคมในการทำลายผนึกโกโจซาโตรุนะครับแต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวครับเพราะว่าเนื้อเรื่องที่มันค่อยๆดำเนินไปเนี่ยโอ้ไหนกว่าจะไปเจอนางฟ้าครับพอเจอนางฟ้าเสร็จแล้วครับกว่าที่จะได้มีจังหวะมีโอกาสให้นางฟ้ามาใช้อาคมในการทำลายอาคมเนี่ยเรื่องราวมันก็มีหลากหลายเหตุการณ์เสียเหลือเกินครับเดี๋ยวมีเหตุการณ์ที่ตัดสลับไปทางนู้นทีไปทางนี้ทีครับให้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดอะไรก็ว่ากันไปครับผมถ้าเป็นระยะเวลาในชีวิตจริงของเรานะครับรายตอนที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยโกโจเนี่ยจะถูกผนึกเดือนมกราปี สองพันยี่สิบ ครับแล้วก็ถูกปลดปล่อยออกมาในเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็คือเป็นระยะเวลาในชีวิตจริงของเราเนี่ยประมาณ สาม ปีนะครับผมที่ตัวโกโจโดนผนึกครับแม่งเป็นพันวันนะ <laughs> ทำเอาแฟนๆนี่คือคิดถึงโกโจซาโตรุกันเสียเหลือเกินนะเหตุการณ์ในวันที่มีการปลดปล่อยโกโจซาโตรุเป็นยังไงบ้างครับอ่ะมาเล่าเรื่องนี้กันต่อครับแต่ก่อนอื่นครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปของเราก่อนครับเพจของเราตอนนี้ขายหมูเค็มกับหมูฝอยจ้าอร่อยแบบไม่น่าเชื่ออร่อยจริงอร่อยจังใครยังไม่เคยซื้อไปกินนะครับผมมาถึงคราวนี้ครั้งนี้ต้องโดนแล้วครับสามารถซื้อไปกินไปลองชิมที่บ้านได้เลยนะครับจะหมูฝอยก็ดีหรือหมูเค็มก็ดีนะผมอร่อยทั้งสองอย่างเลยนะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าสั่งสามซองตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยขายดีมากครับสั่งล็อตใหม่กันมาแบบรัวๆนะฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับทุกคนจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยถือว่าเป็นการสนับสนุนเพจเราอีกหนึ่งรูปแบบนะครับนางฟ้านักอาคมเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถช่วยเหลือโกโจซาโตรุได้ครับก่อนที่นางฟ้าจะได้ถึงช่วงเวลาในการปลดปล่อยโกโจซาโตรุจริงๆนี่ก็ต้องว่ามันก็มีเหตุการณ์ให้เสียวไส้เหมือนกันนะเพราะว่าก็จะมีเหตุการณ์ที่ นางฟ้าเนี่ยโดนทำร้ายครับซะจนคิดว่าเฮ้ยนางฟ้าเนี่ยไม่ตายหรือเปล่าครับแต่ปรากฏว่ารอดตายมาได้อะไรแบบนี้ครับคือตอนนั้นก็แบบลุ้นนะครับว่าถ้านางฟ้าตายขึ้นมาจริงๆเนี่ยนั่นเท่ากับว่าจะไม่มีใครสามารถปลดปล่อยโกโจซาโตรุได้นะอ่ะแต่ก็ถือว่าโชคดีอะไรกันไปครับนางฟ้ารอดตายครับก่อนที่จะปลดปล่อยโกโจซาโตรุเนี่ยก็มีความกังวลในเรื่องหนึ่งครับคือเนื่องด้วยการไหลเวียนของเวลาภายในโกคุมงเคียวเนี่ยมันจะแตกต่างกับเวลาภายนอกครับคนที่ถูกผนึกอยู่ด้านในเนี่ยครับก็จะไม่หิวไม่แก่ชราครับคนที่ถูกขังอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะมีชีวิตอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่แก่ตายหรือไม่หิวตายครับเว้นแต่ว่าถ้าไอคนที่ถูกขังอยู่ข้างในเนี่ยมันอยากจะตายตัวเองมันก็ต้องฆ่าตัวตายนะผมมันถึงจะตายได้อะนะตามระยะเวลาในการ์ตูนครับไทม์ไลน์ที่โกโจซาโตรุถูกขังนับตั้งแต่เหตุการณ์ชิบูย่าเนี่ยครับโกโจนั้นถูกขังไปเพียงแค่สิบเก้าวันเท่านั้นเองครับแต่ความกังวลเลยคือมันไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดครับว่าระยะเวลาภายในโกคุมงเคียวเนี่ยมันผ่านไปนานแค่ไหนแล้วอาจจะผ่านไปนานกันหลายศตวรรษแล้วก็เป็นได้ครับถ้าปลดปล่อยโกโจซาโตรุออกมาภายในห้องแคบๆเนี่ยแล้วเกิดโกโจซาโตรุเนี่ยมันคลุ้มคลั่งมันเสียสติสตางค์ไปแล้วครับจากการที่โดนกักขังไปเป็นระยะเวลานานแสนนานนะครับถ้าโกโจถูกปลดปล่อยออกมาในห้องแคบๆแล้วเกิดอาละวาดขึ้นมาครับคนที่อยู่ภายในห้องแคบๆเนี่ยอาจจะซวยได้อะไรประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นเมื่อพูดคุยปรึกษากันแล้วนะครับก็เลยอ่ะเอาเป็นว่าขอไปปลดปล่อยโกโจซาโตรุในที่โล่งๆหน่อยแล้วกันนะครับมันจะได้ดูแบบปลอดภัยจะได้ดูแบบ safe safe หน่อยครับเผื่อว่าโกโจมันอาละวาดนะเออจะได้มีทางหนีทีไล่จะได้สับตีนแตกหนีกันทันอะไรประมาณนั้นนะ และแล้วครับนางฟ้าเนี่ยครับก็ใช้อาคมในการทำลายประตูด้านหลังครับซึ่งก็ปรากฏว่าประตูด้านหลังเนี่ยแม่งหายวับไปกับตาเลยครับหายทั้งประตูหายทั้งโกโจครับตอนแรกก็งงๆโลกๆนะครับว่าเออโกโจนี่แม่งตายไปแล้วหรือเปล่านะโดนทำลายตายไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับแต่ปรากฏว่าโกโจไม่ได้ตายหรอกครับการทำลายประตูด้านหลังนั้นมันสามารถปลดปล่อยโกโจซาโตรุได้จริงๆครับแต่คือโกโจเนี่ยมันจะถูกปลดปล่อยแล้วก็ปรากฏตัวมาที่ประตูด้านหน้าได้นะครับโดยประตูด้านหน้าที่เคนจาคุถือครองอยู่นะครับเคนจาคุเองมันก็มีการหาแผนรับมือเหมือนกันครับเคนจาคุเนี่ยได้ทำการเอาโกคุมงเคียวไปไว้ในใต้น้ำลึกถึง แปดพัน เมตรเลยครับแถมยังได้มีการทิ้งวิญญาณคำสาปไว้จำนวนหนึ่งเนี่ยเพื่อคอยตรวจสอบอีกด้วยครับก็ประมาณว่าถ้าโกโจเนี่ยแม่งถูกปลดปล่อยมานะครับเออก็คงอยากจะให้โกโจเนี่ยตายในทันทีอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับด้วยความลึกของแรงดันน้ำ แปดพัน เมตรนี่มันก็สามารถฆ่าคนได้อย่างง่ายดายเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ปรากฏว่าเมื่อโกโจซาโตรุถูกปลดปล่อยออกมาจริงๆครับโกโจซาโตรุกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งแบบไร้รอยขีดข่วนครับบอกได้เลยครับว่าโคตรเท่ครับผมอ่ะและหลังจากนั้นครับตัวโกโจซาโตรุเนี่ยก็จะได้มีบทบาทในการที่จะมาต่อสู้กับสุคุนะนั่นเองครับซึ่งอ่ะตอนที่โกโจต่อสู้กับสุคุนะเนี่ยก็จะเป็นช่วงท้ายๆของซีรีส์มหาเวทผนึกมารแล้วนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมอ่ะพูดคุยถึงเรื่องการปลดปล่อยโกโจซาโตรุให้หลุดพ้นจากการโดนผนึกจากโกคุมงเขียวนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ